คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองชัยภูมิดำเนินงานในเชิงรุกอย่างเต็มกำลัง โดยมีการประชุม พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้และได้นำโครงการต่างๆ เพื่อพี่น้องชาวสตรีอำเภอเมืองชัยภูมิในทุกตำบล นำโดยคุณพรพิมลตาปราบ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองชัยภูมิ ได้นำทีมคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอร่วมทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น เวทีร่วมคิดร่วมสร้างสานพลังสตรีสี่ภาค ประชุมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสตรี กิจกรรมสตรีพญาแลสวมใส่ผ้าไทยให้สนุก ประกวดร้องเพลงในงานเจ้าพ่อพญาแล รำถวายเจ้าพ่อพญาแล โรงทาน บริจาคเลือดอำเภอเมืองชัยภูมิ รวมพลังสตรีศรีเมืองชัยภูมิ วันสตรีสากล ทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภารกิจของคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองชัยภูมิ ยังมีอีกมากหลากหลายโครงการที่ยังต้องดำเนินการ จึงขอเชิญชวนพี่น้องสตรีชาวอำเภอเมืองชัยภูมิทุกท่าน ร่วมกันสามัคคีร่วมกันช่วยเหลือสตรีที่ด้อยโอกาสกว่า ขอให้พวกเรารักซึ่งกันและกันให้สมกับที่เป็น สตรีศรีเมืองชัยภูมิ